อุ้ยเธอเต้นนี่มันใจกะนพคาร์ลำพูนที่รถงามๆอ่ะ
แม่นแล้ว โอ้ยที่เขาหันในไล่บ่อยๆนะก้าโอ้รถมันน่าขนาดเลย
อุ้ย แม่ เราเข้าไปดูกันดีกว่า
อุ้ยรถน่าขนาด
อุ๊ยเธอฉันชอบคันนี้จังเลยอ่ะสีก็งามราคาก็ถูก
โอ้ยฉันชอบกันนี้สีขาวสวยแบรนด์ลักซอยฉันจะเอาคันนี้ขอจองไว้ก่อนได้ปะ
สำหรับตัวแม่อย่างฉันต้องสีแดงแบบกันนี่ต่ออันอุ้ยงามแต่งามอ่ะอุ้ยอยากได้ เธอฉันนี่นะเปิงใจขนาดกันนี่เสาะมาเมือละสีแดงนี่นะแต่มันมีแค่น้อยอ่ะเธอเมื่อปีที่แล้วนะฉันมีบัตร
หืม งาม งามอ่ะ โอ้
มันจะว่ายังไงน่ะพ่องดีพ่องบดีพ่องเนี่ยเราจะซื้อได้ก่อน
นั่นเนาะ
นะพอดีเหรอ
โอ้ยฉันก็ปวดหัวของฉันนะฉันอยากได้มากเลยนะฉันเคยพูดกับแฟนเก่าแล้วมันได้อยู่ด้วยกันแล้วมันมีมัน
หยุดทุกความสงสัย และทุกความเป็นไปได้ จะขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือเธอเครื่องเดียว
ฮะได้เต้กะ ฮะได้กะ
ปะฉันจะปาบูเธอเข้าไปเช็คเครดิตออนไลน์ มาใจเย็นๆ เดี๋ยวไอ้กบจะไขข้อสงสัยให้ทุกๆคนสาวสวยเนี่ยจะซื้อรถได้บ่ได้โดยโทรศัพท์เครื่องเดียวนี้กันก็
มีเจ้า
มีเจ้าโทรศัพท์เป็นกอนี่
และที่สำคัญสุด
ยังแฮม
บัตรประชาชน
พร้อมเลย
สองอย่างรู้เรื่องก่อนอื่นนะโหลดแอป
ไม่ได้ต่อเจ้า
ต่อไปมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะหมู่เขาจะต้องมีการยืนยันตัวตนเนาะด้วยการสแกนหน้าผ่านแอปธนาคาร มั่นใจได้เลยข้อมูลทุกอย่างเป็นความลับระหว่างตัวลูกค้าคนเดียวท่านมันมีการเผยแพร่ที่ไหน และไอ้พวกเขาบ่ใจมิจฉาชีพอย่างแน่นอนเปิ้นฮื้อสแกนหน้าเนาะเปิ้นฮื้ออ้าปาก เปิ้นฮื้อหันขวา ก็หันเปิ้นฮื้อหันซ้ายก็หันเปิ้นฮื้อกระพริบตากระพริบตาเท่านี้ก็เสร็จละบ่เกินสามสิบนาที รู้เรื่องอ่ะหันซ้าย หันขวา กระพริบตานะเจ้า อ้าปากช้าๆเจ้าขอฟังเจ้าจ้าโอเคเจ้า อ่ะ
เส้น
มาแล้วเนอะหมูเฮา ตีหมูเฮาสงสัยกันตะกี้ผ่านกันกูกูกูคน
เยี่ยมไปเลยผู้คนสามนาทีเช็คเครดิตออนไลน์ง่ายๆได้เลยเนาะ
บอกแล้ว หันก็ครับว่าการเช็คเครดิตออนไลน์มันง่ายแสนง่ายแล้วหู้ผลไวเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และความปลอดภัยไว้ใจได้เลย เพราะไอ้กบเขา เป็นต้นใหญ่นะครับ แล้วก็มีการเช็คเครดิตผ่านแอปที่ได้มาตรฐานนะครับ โหลดมาเองนะครับ ไม่มีการส่งลิงก์ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน ครับผม เชิญชวนมาเช็คเครดิตออนไลน์กับนพคาลำพูนนะจ๊ะ